เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโปรเจกต์ Origin Realms อีกแล้วนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ผมได้สร้างสิ่งก่อสร้างไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมสร้างไว้ใหม่ก็คือนี่ครับ มันคือมีฟาร์มวัว อ่าเดี๋ยวผมแนะนำก่อน ฟาร์มวัวอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมคิดไว้ก็คือฟาร์มวัวอยู่ตรงนี้ ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไก่เนาะ ในวันนี้เนี่ยที่ผมจะทำก็คือผมจะมาสร้างตรงนี้ให้เสร็จเนาะ <laughs> มันก็อาจจะดูแบบโล่งๆนิดนึงเนาะ ก็คือผมยังไม่ได้ตกแต่งด้านใน โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปตัดไม้นะครับ ถามว่าผมจะตัดไม้ที่นี่หรือเปล่า บอกว่าบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปโลกหาของ แล้วเราไปตัดไม้กัน ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ spawn ก่อน แล้วก็ขึ้นบอลลูนข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Resource World โอเค แล้วเราจะถูกเอ่อสุ่มนะครับว่าให้ไปเกิดจุดไหนเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดไม้ที่นี่ไปเยอะๆเลยเนาะ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีเนาะ คือมีคนมาคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่า เอ่อ แนะนำข้อมูลต่างๆ ก็ขอบคุณมากนะครับที่บอกกัน ก็ถ้าใครรู้อะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านตลอดเวลาเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมไม่ต้องตัดเยอะหรอก เพราะว่าผมพามาดูเฉยๆนะครับว่ามายังไงเนาะโลกหาของ โอเค ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย โอเค เออ แล้วผมก็เนาะ ผมไปแอบฟังมาด้วย เอ้ย ไม่ใช่แอบฟัง <laughs> ไปแอบฟาร์มมาด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสิบแปด รูบี้นะครับ ก็คือผมเล่นทั้งวันทั้งคืนอะ ผมค่อนข้างชอบนะครับ แบบเล่นทำฟาร์มสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เลยดีกว่า เอ่อ ไม้โอ๊ก มีอีกไหม เอ่อ มีแค่นี้ โอเค เอาอันนี้ด้วย เอ่อ ผมตัดไว้แค่นี้เองเหรอ นิดเดียวเอง อ่า ได้ น่าจะพอนะ ผมว่า ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยไปตัดเพิ่มก็ได้ อืม ผมคิดไว้ก็คือด้านในนี้น่ะ ผมจะไว้เป็น อ่า ผมจะย้ายฟาร์มตรงนู้นนะครับ มาไว้ตรงนี้ ไว้ในนี้เลย เป็นสองชั้นเนาะ ที่ผมคิดไว้ ก็คือเราจะใส่ไว้ตรงนี้ ตรงนี้แถบหนึ่ง เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยว อาจจะนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ผมไม่มีไอ้นี่อ่ะ เอ่อ นั่งร้านอ่ะ ชื่ออะไรนะ ที่ต้องใช้ไผ่ในการค้าอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมปีนด้วยไม้ก็ได้ เดี๋ยวผมขอไป craft stair แป๊บหนึ่ง เอ่อ stair ไม้โอ๊ก ใช้ค่อนข้างเยอะนะ ก็ใช้หนึ่งชุดไปเลยแล้วกัน ชึบ โอเค เรียบร้อย โอ๊กจะพอไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจ ไป เดี๋ยวเราลองดูก่อน ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยลงมาก็ได้เนาะ ไปขึ้น let's go ฮึบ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  โอเค อ่า ข้างบนนี้ ผมจะให้มันไปยังไงดี อย่างนี้แล้วกัน ชึบชึบ เอ่อ ตรงนี้ผมควรเป็น slab เอ้ย ไม่ใช่ slab ดิ ก็ oak stair ดิ เปลี่ยนเป็น oak stair ดีกว่า อ่า โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงวางผิด โอเค ฝั่งนี้ด้วย ชึบชึบ ก็ตรงนี้ วางนี้ไป วาง อ้าว ไม่ใช่ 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 นี่ ชึบ โอเค สวย ฮึบ ฮึบ เอ่อ อุ๊ย <laughs> ตรงนี้น่าจะไม้บดเกือบตกเมื่อกี้ อ่า ตรงนี้วางเป็น stair เหมือนเดิม ชึบ ชึบ ฮึบ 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 โอเค เอ่อ เหลือตรงไหน เหลือฝั่งนี้เนาะ อืม เราวางตรงนี้ผม โอเค นี่ stair วาง oak log stair oak log โอเค ก็ stair อีก ชึบ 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 ฮึบ อ่ะ หลังคาก็ประมาณนี้ อุ้ย ตก ได้อยู่นะ ก็ ก็สวยกันนะเนี่ย <laughs> อุ้ย โอ้โห ผมตกอีกละ ยังไม่เสร็จเลยเมื่อกี้ เราต้องขึ้นไปปูพื้นด้านบนอีก ไม่ใช่ปูพื้นนี่ ปูหลังคา เออ โอเค ด้านบน ผมจะวางตรงนี้ ฮึบ อืม ตรงกลาง เราใส่กระจกดีไหม น่าจะสวยเนาะ เออ เดี๋ยวผมเอากระจกมาใส่ดีกว่า อืม เดี๋ยวเราไปขุดทรายกันก่อน เดี๋ยวผมจะขุดทรายตรงนี้ไปแล้วกันเนาะ ชึบ โอเค ตรงนี้ขอหน่อยนะ ฮึบฮึบ เมื่อกี้กี่อันอ่ะ ผมไม่ได้นับด้วย เอาไปสักนิดหน่อยแล้วกัน พอแล้วแหละ โอเค ว่ายน้ำกลับเลยครับผมมันก็ได้ เหมือนจะมืดละ อืม โอ้ ขออภัยด้วยครับผม <laughs> ผมลืมเปิดเสียง โอ้โห เล่นมาตั้งนาน คือผมเนี่ยชอบปิดเสียง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ คือชอบปิดเสียงอะเวลาเล่นเกมอะ คือผมว่าจะนั่งฟังเพลงปกตินะครับ เลยปิดเสียงไว้ โทษที โทษที อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันเลย ตัดไปไปด้านบน เมื่อกี้เราเป็นด้านบนไว้ใช่ไหมอุ้ย เดี๋ยวผมขุดนี่ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปทำด้านในกันดีกว่า ด้านในผมจะเปลี่ยนพื้น เอ่อ เอ่อ ตรงนี้ยังไม่ได้แก้ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้แก้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอคิดก่อนว่ามันจะทำยังไงดี เดี๋ยวเราเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะ นี่หมาหาพี่ผมนะครับ ออกไป ออกไปก่อนนู่ขอโทษนะ อืม โทษที ผมจะเปลี่ยนพื้น โอเค เดี๋ยวข้างล่างนี้ผมคิดว่าที่ผมคิดไว้ก็คือจะทำเป็นพื้นแบบสลับ สลับ อ่า อันเนี้ย ไอ้ไม้เนี่ย กับ กับ oak plank นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์ดินกันก่อนแล้วกัน เสียง เมื่อกี้ผมไปตีหมาแล้วแบบหมามันกำลังโมโหนะ เสียงมันก็เลยแบบดูคำรามอะไรอย่างงี้นะครับ ขอโทษนะครับ ขอตีนิดนึง มันจำเป็นน่ะ โอเค เออ ต่อไป วางงี้ ผมจะวางแบบสลับมั่วๆนะครับ จะออกมาสวยไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ชึบ อุ้ย นี่ติดกันไปมันจะไม่สวย อืม อ่า เสร็จแล้ว พื้น อืม ต่อไป ชั้นสอง เราเอาเป็นยังไงดีอะ เป็นบันไดขึ้นไปตรงๆเลยดีไหม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอลองก่อน เอ๊ะ เราขึ้นทางข้ามก็ได้นี่เนาะ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้แล้วกัน ชึบ อ่ะ โอเค ขึ้น วางบันไดตรงนี้ วาง slab ไม่ slab ดิ trapdoor อ่า ฮึบ แล้วก็วางนี่ ฮึบ โอเค ตรงนี้ก็วางเป็น oak slab เฮ้ย มืด อืม เฮ้ย ผมลืมแก้นี้ด้วย เห็นพอดี โอเค แล้วก็บนนี้ที่เราบอกกันไว้ก็คือจะติดกระจกนะครับ เดี๋ยวจะให้เป็นแสงลงมาเนาะ คิดว่าน่าจะสวยดี <laughs> ผมตีหมาหมามันร้องไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกผิดเลย โอ้ย ไปตีมัน ขอโทษมันจำเป็นน่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ได้ละ บนนี้ก็จะวางเป็นตามที่ผมบอกก็คือ ผมจะแบ่งเป็นโซนเนาะ สามล็อก สามล็อกอย่างนี้ อืม กันไปก่อน ตรงนี้ สาม สาม อ่ะ แบ่งเป็นสามไว้อย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ขึ้นมาก็จะเจอ เอ่อ ยังไงดี ผมอยากให้มันคุ้มที่สุดอะ ปิดไว้ก่อน อืม ตรงนี้ขึ้นมา สาม สาม ตรงนี้อีกสาม โอเค ผมว่ายังได้ตรงกลางอีกอะ อ่า โอเค ตรงกลาง ผมจะปิดตรงนี้แล้วก็วาง อ่า ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่ ผมขอคราฟแป๊บ ชึบ โอเค อืม วางตรงนี้เข้าไป โอเค ถ้าขึ้นมาจะเดินได้ไหม ได้แหละเนาะ เดี๋ยวเราเดินข้างๆกันมาก็ได้ เออ ข้างๆมันจะไม่เป็นไรหรอก มาอย่างนี้ อ่ะ โอ้โอเค ได้อยู่ เหลือสองอันก็เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้นะครับ ส่วน เอ้ย เดี๋ยวผมไปเอากระจกก่อนแล้วกัน ตรงนี้กี่ที่อ่ะ สาม เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด โอเค ใช้สิบแปด เออ ข้างล่าง ลืมข้างล่างเลย ข้างล่าง อืม น่าทำด้านบนแหละ ชึบ ชึบ โอเค เหลือฝั่งนี้ อืม เออ ผมว่าจะทำที่เก็บกล่องด้วย กล่อง ไว้โซนนี้ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวนะ ตรงกลาง อ่า ตรงกลางนี้แล้วกัน โอเค เอาเอาเอา ลั่นลั่นลั่น อ่า เดี๋ยวจะมีตรงนี้สาม เดี๋ยวผมต้องคราฟแท็บดอเพิ่ม พอไหมเนี่ย ฮึบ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  โอเค อืม ก็โอเคอยู่นะ อืม ตรงนี้ เออ ผมยังไม่มีที่ทำน้ำ Infinity เลย เราจะใส่ไว้ตรงนี้ดิ ตรงกลางนี่เลย เออ ผมลองดูเนาะ ตรงกลาง ได้ไหม ไหลไหม ไหล สวย แต่ผมตักน้ำเพิ่มก่อน แต่ถ้าอย่างนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย พื้นที่เรา เออ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะยังไงเราก็ ผมจะปลูกตรงนี้ไว้เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าทำตรงนั้นเพิ่มเฉยๆนะครับ เพราะว่า เราต้องหาเงินเพิ่มแล้ว เพราะว่าเกาะผมเนี่ย อยู่กันเยอะมาก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามีกี่คนนะครับ เอ่อ Real Member นี่ นี่คืออีกสามคนที่อยู่กับผมนะครับ ชื่อเป็นพนักงานฝ่ายหาแร่นะฮะ <laughs> เออ แล้วก็ชุดแพลตินัมอย่างนี้ คือผมซื้อแพลตินัมมาจาก เอ่อ Action House นะครับ อันนี้ เมื่อคืนเนี่ย คือราคามันค่อนข้างถูก มีคนมาขายก็ สิบ แพลตินัม ห้าร้อย รูบี้นะครับ ก็ผมว่า เอ้ย ราคาก็โอเค ก็เลยซื้อมา สิบ แพลตินัมนะครับ craft ชุดกับ craft ดาบอันนี้ แล้วก็ แพลตินัม pickaxe อันนี้ก็เพื่อนไปหามาให้นะครับ โอเค ได้น้ำตรงกลางแล้ว ผมว่า ผมไม่มีดินเนี้ย อยากได้หญ้านี่ยังเลย ผมจะใส่ดอกไม้ข้างในนี้ แล้วก็ เออ ตรงนี้ที่เก็บของ อืม ผมมีนี่อยู่ barrel barrel ใช้ โอเค แต่แถวนี้แหละ ผมจะทำเป็นที่เก็บของเนาะ ตรงนี้เป็น เอ่อ วางเก็บของเลย ปึ๊บ เอ่อ ตรงนี้ สอง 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 โอเค ผมนึกออกแล้ว กั้นสอง ให้กั้นตรงนี้แล้วกัน อืม วิ อืม บาเรล โอเค ปึ๊บ อ่า ได้อยู่นะ อ่า ตรงนี้วางกล่อง กล่อง ปึ๊บ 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 อ่า โอเค สวย ตรงนี้เราวางเพิ่ม โอเค เดี๋ยวติดกระจกด้านบน ข้างบนติดกระจก โอเค ดูเป็นไอ้นี่ขึ้นมานิดนึงละ <laughs> ดูเป็นแบบฟาร์มขึ้นมานิดนึงนะ เออ ข้างบนนี้เอาไงดี ข้างหน้าผมปิด โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้เพิ่ม เออ ร้านขายไม้ ผมลองขอไปเช็คแป๊บหนึ่ง มันจะมีร้านขายไม้อยู่ด้วยนะครับ ทุกคนก็คอยมาดูเนาะ ว่าแต่ละวันมันจะขายไม้เป็นอะไรบ้างนะครับ นี่ตรงนี้เลย อ่า วันนี้ไม่มีอ่ะ อืม เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก็ได้ โอ้ย แหลกแหลกแหลก resource ปึ๊บ เอาต้นนี้แล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวผมตัดไปประมาณหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวผมขอไปตัดไม้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปเจอกันตอนที่ผมตัดไม้เสร็จแล้วกันเนาะ เจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมได้ตัดไม้แล้วก็สร้างเสร็จหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้เนาะ อ่ะ ตอนนี้ข้างล่างนะครับที่ผมปลูกไว้ก็จะเป็นแอปเปิล นี่แอปเปิลนะครับ ข้างล่างเป็นแอปเปิลหมดเลยเนาะ ทั้งหมด สิบสอง ต้น เอ้ย เก้าต้นนะครับ แล้วก็ส่วนข้างบนก็ผมปลูก เอ่อ พริกกับมะเขือนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่างๆก็ผมใส่หมดแล้วนะ ผมตัดไม้ เมื่อกี้ตัดไม้แล้วผมก็มาสร้างบ้านต่อเลยครับ ผมไม่ได้อัดไว้เนาะ เสียดาย ด้านหลังผมก็ทำแล้ว อาจจะดูไม่ค่อยสวยนะด้านหลังผมงานรีบหน่อยเมื่อกี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ